เป็นคลิปความรู้เป็นหยัง เราค่อยอันเฮ็ดเป็นทาแป้งมนต์อกโลก มันอีหยัง มันดีแบบใด
แป้งไอ้โรงทาแป้ง
เอาอธิบายดูบาดที่นี่
เขาทาแล้วมันก็บ่
เอาแป้งสิงคโปร์มาทาให้มันมื่นบ่
เออ มันก็มาหนามาหยัง เฮาก็ทาไว้
เออ
ทาไว้ ทาไว้
เออ
เออ มันไต่มา มันก็ตกเด้ ไต่มา นี่ นี่
โอ้
มันไต่มือเฮามา มันก็ตก
โอ้
บ่ต้องย้าน แต่ว่าโตขึ้นก่อนก็จำเป็น
บัดนี้มาเฮ็ดอีหยังมันบัดนี้นี่ อาญะอยู่นี่คือหยังนี่
เอาหั่งมันออก เอาหั่งมันออก มันก็สิขึ้นคอนโดได้บัดนี้
อ๋อ
มันสิเข้าไปอยู่เฮือน
ไล่มันออกจากฮังให้มันขึ้นคอนโด
เออ สิไต่เข้าฮัง เห็นบ่ เห็นบ่ มันเข้ามาเช็คแล้ว มันไต่อยู่ไหม
มันเช็คแล้ว
เห็นบ่ นี่ นี่ มันเข้ามาเช็ค เช็ค เช็ค เห็นบ่ นี่ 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 มันเข้าไปเช็คแล้ว
เข้าไปเช็คแล้ว
เข้าไปได้บัด จักหน่อยก็สิคาบไข่คาบหยังมันแล่นเข้าไป
เขาคอนโด
เออ เฮา
เพราะว่า
มันบ่มีหม่องอยู่เด้
โอ้
มันต้องเข้าในคอนโด สรุปแล้ว
อันนี้คือ
ว่าง่าย
ฮังมันยังมีอยู่ มันก็เลยบ่ทันได้คืน
เออ ถ้าธรรมดาก็เอาไว้จัก 2-3 มื้อ แต่ว่าใจร้อน ใจร้อน
คนก็ต้องทาแป้งอกโลกจังซี่บ่
กันมดกัด มันเหลียวเห็น ย้อย มดกับขาวเพราะมด คนกับขาวเพราะคน เออ มันต้องเป็นกัน การทาแป้งมนต์โลกบ่แม่นเฮ็ดตลกเด้
ติ
กันมด
เฮ็ดอีหลีตินี่
กันมด
จักแล้ว เห็นมดออกลอกอยู่นะ
บ่ ผู้เฮ็ดก็ต้องทาแบบนี้
โอ้
เออ คันมันขึ้นมาหนาม ขึ้นมาโตเฮา มันกัด มันสิเปื่อย
สิเมือน
แม่น ให้มันเมือนตกโป๊ก ตกโป๊ก เออ ลงมันถืก เห็นบ่
เออ
เห็นบ่ เฮาจับได้สบายเลย โอ้ หั่งหั่งใหญ่ๆ
นี่บ่
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
นั่นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ อย่าซิดมาทางนี้แม่ล่ะ
เออ เฮาจับได้ เออ เออ นั่น เออ อันนี้มันขึ้นอยู่พี้ มันขึ้นอยู่พี้
อ่ะ ที่นี่มันก็สิ
อยู่เมือมันขึ้นบ่ได้นี่ นี่
มันก็สิขนลูกขนหลาน
เออ นี่ขนลูกขนหลานมันเข้าในเฮือน เข้าไปดี
ต้องเฮ็ดจังซี่ว่าติ ต้องพัง
เออ เออ ต้องพัง
ต้องบ่ให้มันมี
บ่ให้มี
บ่อาศัย
ไม่ให้มีที่อาศัย เขาก็จะเข้าในคอนโดไว แต่ว่าที่จริงก็เอาถิ่มไว้ 2-3 มื้อ ไอ้ เขาก็สิขนเข้าไปดอก
เออ แต่ว่ามันทับกันหลายโพด
เออ บัดนี้ เออ บัดนี้เขาก็เบิ่งดู ขนาดทาแป้งมนต์โลกมันยังนำมากัดอยู่ <laughs> นี่มันขึ้นหม่องนี้
เบิ่งดู
เอาอันนี้
เออ เบิ่งดู มันกำลังสำรวจ
เออ สำรวจ
เด้ สำรวจ เด้ เด้ เด้
บ้านใหม่ของเขา
ป้ากำลังโตกับตกน้ำ
นี่ก็จำเป็นละ มันหลาย
หลาย มันตกน้ำ
ตกน้ำ ไต่มา เดี๋ยวเอากันขึ้นมาดอก
ไต่มา
เดี๋ยวเอาขึ้นมาดอก เพราะว่าซิดแห้งเนี่ย ซิด
เนาะ
ซิดออกจากใบ
ก้างปลา
กินเหลือแต่ก้างน่ะ
กินเหลือแต่ซากอีหลีเด้
ปลาหนึ่งเนี่ยเอามาเลย คนบางหัวดู กินจนเหลือแต่ก้าง
เศษอาหาร หัวปลา อาหงมันกินหมดเด้อ
เออ เขาบ่ต้องไปคิดยาก
นี่ไข่มัน
3 อาทิตย์ก็เห็นได้เอามาว่างไว้นี่จักตัวปลาแดก เอามาวางไว้ เฮาก็อยากไปไสก็ได้บาดนี้สำบาย
มาที่นี่มันก็สิคาบไข่มันเข้าไปใน มันพร้อมเด้เนาะ บางตัวก็สิเข้าไปไข่เด้
แม่น เขาไปเช็ค เช็คซะเกิน ไข่อยู่แล้ว ตัวเขาอดบ่ได้ดอก
เอาอันดำๆ มาใส่ไว้เฮ็ดหยัง ถุงดำกูหมูกิมีนี่
บ่ให้เขาอยากอาย ที่จริงบ่ใส่ก็ได้ เอาออกไว้ก็ได้ แต่ว่าเฮาใส่ไว้คือว่า ให้เขาอยากอายกันไว้นะ
เออ ย่านแสงมันจ้าโพดติ
แสงมันจ้าโพด
โอ้ ให้มันคือจังเป็นแบบฮังมัน
ธรรมชาติ เออ
ธรรมชาติมันอยู่ทางใน
เขาบ่ต้องเอาใบไม้มาห่อเด้ เฮานี่ห่อให้เขาแล้ว
เฮานี่ห่อให้เขา
เออ ห่อให้เขา โอ้ ง่ายๆ
เนาะ
คือความรู้ ความรู้ วิทยาทาน แต่ว่าอย่ามาเบิ่งหน้าเด้อ ขาวอกโลก มันก็จำเป็น
<laughs>
ทาไว้ ทาไว้กันมันกัด
เออ
คันผู้ใดย่านขาว ย่านอกโลก ก็บ่ต้องเลี้ยง สิเลี้ยงเอา สิเลี้ยงเอาดอก
โอ้
หน้าขาวอยู่แม่
นี่แหละ หน้ากะขาวอกโลกจังซั่นแหล้วหน้า เออ
ลูบไปลูบมา
เออ ก็ลูบไป <laughs> ที่แล้วสองเฒ่าอยู่สวน อยู่สวนหลังบ้านเด้อนี่เด้อ พุ่น สวนหลังบ้าน อยู่กระท่อม มานั่นก็เปิดเพลง มานั่นก็เปิดเพลงฟัง นอนเล่น
หลังบ้าน เฮาบ่ต้องไปซีเรียส
บัดนี้ บ่ไปไสแล้ว ก็อยู่ในสวนนี่แหล้ว
ก็
มื้อนี้วันเสาร์เราบ่ไปตกปลาตัว ผู้เที่ยบ่ไปตกปลา
ตั้งบ่ไปเพราะมันมีหลายอยู่
โอ้ มันมีหลายแล้ว ปลาก็กินบ่หมด
กินบ่เบิด มันมีหลาย ถ้าเบิดก็สิไป อันนี้มันมีอยู่บ่ไป
ปลาก็เอามาอันก้างมัน
มันยังอยู่นะ คือว่ามื้อนี้ค่าเฮ็ดมดแดง ค่าเฮ็ดคอนโดมดแดง
คอนโดได้สามคอนโดแล้ว ได้จักกระปุกแล้ว
เดิมยังเหลือ อันนี้
12 2 เป็น 24
มื้อเช้าไปซื้อมา มาติด
24 25 26 27 28 29 30 พุ้นน่ะ
เออ 30 ปุก
ได้ 30 คอนโดแล้ว
กินบ่เบิด โอ้ ย้อนเมียมัก
ย้อนเมียมัก
ย้อนเมียมัก ก็เลยเฮ็ดให้เมีย
แต่ว่ายังอันหนึ่ง
เฮ็ดไว้ผู้เดียวหั่นล่ะ
ยังเห็ด
โอ้ เห็ดก็สินี่แหละ
ยังเห็ด
ก้อนนี่แหละ
เดี๋ยวไปเอาเห็ดมาจาก 10 ก้อน
เออ เห็ด
บ่เอาหลาย เอาจัก 10 ก้อนก็พอ
ที่ไปเอาอยู่หนองวัวซอ ก้อนมัน
10 ก้อน แล้วก็ผักหวานก็มีแล้ว ผักขาก็มีแล้ว
เออ
อ้าว
ที่ไปเอาอยู่
บ่ได้ยาก
ครบแล้วตัวบาทนี่
ครบแล้ว
บ่ได้ซื้อหยัง มีแต่ได้ขายบาทนี่
อยากต้มใส่อันปลากะปลาดุกก็มีแหม
ปลาดุกก็มี
ปลาดุกก็มี
อยากต้มใส่หน่อไม้ หน่อไม้ก็มี
ต้มหน่อไม้ก็หน่อไม้ก็มี
เออ โอ้ย มื้อแนว
ปลาเข็งก็มี
ปลาเข็งก็มี
อันอีปูก็เอามาอัน
อีปูก็มี
ดองไว้แล้ว เลี้ยงไว้ก็มี
ปลาค่อก็มี ปลาก็มี โอ้ย บ่อึดบ่อยาก บ่อึดมันเลยบ่อยาก
มันหางบ่อยาก
มันบ่อึดเด้ มันเลยบ่อยาก
มันกินอิ่มแฮง กินแต่อย่างเก่า มื้อ โอ้ย มื้อเดี๋ยวมื้อรุ่นสิ
มื้อเช้าก็ทอดปลาตัว
เช้านี่ก็ทอดปลา มื้อเช้านี่ก็ทอดปลา ทอดปลา นึ่งปลา แล้วก็เอาก้างมันมาให้มดแดง
แต่ว่ากินดีๆ เด้อ นึ่งปลา
มันกินดีเนาะ
เออ อันมันอ่อนคือไดบุ แต่ว่าเฮาปลาเป็นมาให้ เอาปลาเป็นให้
เอาปลาเป็นให้มันกิน มันกินยาก
กินช้าอยู่ แต่ว่าส่วนมันสิกัด
ต้องเอาปลาสุกเด้อ ต้องเอาก้างปลาเด้อ เบิ่งแล้วเด้อ
เบิ่งดู
เนี่ยกินจนหัวหล่อนคลอแคลเด้อ เด้อ
คนบ่ได้ดูดเด้อนี่ เอามาให้มื้อเช้า อันนี้กำลังสิกวนมัน มันบ่ทันได้กิน นี่ นี่ ปลานึ่งมันบ่ทันได้กิน
กระดูกปลากระดูกอีหยังสิ คันเอาออกจากนี่แล้วก็บ่ถิ่มเด้บัดนี้ สิเอาไปใส่ถังหมัก ไว้ถ้ามาหดผัก พุ้น แปลงผักก็ได้
เฮ็ด EM เป็นฮอดวิทยากร
โดยที่เฮาหมุนเวียนอยู่ในนี่ เฮาบ่ต้องซื้อปุ๋ย
บ่ต้องซื้อ
สวนผักปลอดสารพ่อตู้กับ
บ่ต้องซื้อหยัง
ยายสมไม่เคยปลูก ไม่เคยซื้อปุ๋ยวิทยาศาสตร์เลย
มันจะเฮ็ดเอา
คือเอาขี้ตั๊กแตน เอาขี้หนอนนก
พุ้นถังหมัก
บาดนี้เลี้ยงแหนแดง เอาแหนแดงมาให้
ให้ตั๊กแตน
มาให้ตั๊กแตนก็ได้
ขาย
มันหมุนเวียนอยู่ในนี่เด้
เหลือก็ขาย 3 โล 100 มีผู้มาซื้ออยู่
หมุนเวียนอยู่ในนี้ ตั๊กแตนก็อีกประมาณบ่ถึง 2 อาทิตย์หวา กินได้
อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าขายได้เลย
หมุนเวียนอยู่ในนี่ล่ะ
อาทิตย์หน้าขายได้เลย
อาทิตย์หน้า ตอนนี้โซ่ตั๊กแตนก่อน โอ้ ตอนนี้โซ่มดแดงก่อน
ไข่เนี่ยบาทหนึ่งตอนนี้
หมุนเวียนอยู่ในนี่ตลอด
มีทุกอย่างเนาะ โอ้ย เฮ็ดก็ย้อนเมียมักแหละ อันหน้าขาวลอกก็ย้อนเมีย ย้อนเมียมักหั่นล่ะ ทาแป้งไว้อย่างนี้ แป้งสิงคโปร์อย่างดี เห็นบ่ นี่ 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 ลูบไว้บ่มันขึ้นมากัด
ลูบไว้
หามันมากัดก็เลยเกาซื่อดอก มันเลย อันนี้ หน้าขาวจริงเนี่ย เอาเปลี่ยนออก เอาลูบออก
เอาลูบออก เออ เบิ่งดูนี่ มันก็อยู่จั่งซี้แล้วล่ะ ที่ไปไสได้ล่ะบัดนี้นี่
มาแล้ว
บัดนี้เกษียณแล้ว ข้อยว่าสิไปหาเล่นหาโน่นนั่นนี่
ไปได้ บ่เป็นหยัง ไปได้
มื้อหนึ่ง คือเก่า มื้อหนึ่งไปกลับมาเดึกๆ เพิ่นเลยว่า เพิ่นเลยว่า เอ้ย สวอย เพิ่นยังว่าดอก เฮ้ย
คิดฮอดเมียแฮง
คิดฮอดอิหยังดอก
คิดฮอดแฮง
ทำเป็นคิดมาก ก็เลยสิ ส่วนมากก็เลยสิไปไสบ่ได้เด้บัดทีนี้
อยู่ผู้เดียวเนาะ
เอ้ย คิดตัวเนาะ ตาย
อยู่ผู้เดียวก็คิดนำ
อยู่ผู้เดียว ค้างเที่ยนอนผู้เดียวย่านอันฝันติ
สวอยเลย
ฝันติ <laughs> ฝันเห็นผีหลอก
เมื่อคืนสลองเนี่ยฝันเห็นผีหลอกได้แล่นออกไปหาเราไป
<laughs> โอ้ อันผู้เฒ่าเราแยกกันนอนบ่ได้เด้อ เห็นบ่ ตากับยาย
เออ
อยู่นำกันจนฮอดมื้อตายเด้
ฮอดมื้อตาย เพิ่นบ่แยกกันดอก
อันนี้อันเกษียณแล้ว ข่อยว่าสิไปอิสระว่าซั่น ไปบ่ได้เลยบาดที่นี่ แฮ่งอยู่คักบาดที่นี่ โอ้ย คักขนาดเลยบาดที่นี่
อันนี้เจ้าสิไปจั่งใด ไปก็เพราะว่า
ไปก็บ่ได้ ไปก็เฝ้าไก่ ไปก็บ่มีผู้เฮ็ดแนวกินแนวอยากสู่กิน แต่กี้มีตั้งแต่ฟ้าวไปโรงเรียน บ่ได้เฮ็ดแนวกินแนวอยาก บัดนี้เฮ็ดแนวกินแนวอยากได้เช้าเที่ยงแลงเด้ แต่ว่ามื้อใดบ่อยากเฮ็ดก็กินมาม่าล่ะวะ สองเฒ่า ลูกชิ้นลูกเส้นไป อันนี้เป็นคลิปความรู้เด้อ คลิปความรู้เด้อ คันผู้ใดอยากเฮ็ดเด้อ
ความรู้อย่าเบิ่งเด้อหน้าขาว
เออ คันผู้ใดอยากเฮ็ดค่ะ อีพ่อตู้ คันลาวมันก็ให้ลาวเฮ็ด คันผู้ใดบ่มีอีพ่อตู้ก็จำเป็นละ <laughs> เอา คลิปนี้เท่านี้ละ 10 นาที ป๊าด ผู้ใดเบิ่งได้นี่ได้ความรู้เด้อ
ความรู้เด้อนี่ ได้ความรู้ วิธีเอาค่ะ ใบออก เนี่ย เอาตั๊กแตนไว้ เออ วิธีบ่ให้มดกัด
บ่ให้มดกัด แบบใด คือเอาแป้งสิงคโปร์มาทาเด้อ ทาหน้าเจ้าของไว้พร้อม ทาแขนไว้พร้อม ทาไว้พร้อม
ทาไว้เลย
เออ มันสิบ่กัด ทาฮอดขา
ฮอดขาพู้นแล้ว ทาฮอดขา โพ่น โพ่นฮอดขาพู้นแล้ว บ่ทาแต่หาง
ทา เออ ทาไว้ ทาไว้ ทาไว้
หลังมือก็ทานี่
มันค่อยบ่กัด
เขาไต่ขึ้นบ่ได้เด้ ไต่ขึ้นมาก็บ่กัดบ่ทัน เพราะว่ามันไต่
แต่พอแม่นบางคนเขาเจ้าไป
เขาเจ้าเอาแป้งไป
เขาเจ้าเอาแป้งไปทา แต่ว่ามันบ่ดีดอก มันอัดตามันว่าซั่น เขาเจ้าว่ายามเอาไปนั่น แต่ว่าเฮาบ่เฮ็ดจังซั่น
เฮาก็บ่ใส่
อันนี้เฮาป้องกันเฮาซื่อ เฮาบ่ได้เอาไปใส่ให้มด
เฮาบ่ได้ใส่ให้เขา
บางคนเอาไปเทใส่มดเลยจังซี้นะ มันเป็นอันตราย มันตาบอด มันก็ขยายพันธุ์บ่ได้
มดตาบอด
อันนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดแบบนั้น มันขยายพันธุ์ได้เด้นี่ มันบ่เป็นอันตราย
เฮาบ่ได้ทามัน
เฮาบ่ได้ทามันเด้ เฮาทาเฮาเด้นี่ เฮาทาเด้
เฮาทาแต่เฮา ได้
เอาส่ำนี้ล่ะมื้อนี้ โอเค
เฮาบ่ได้ทาเขาดอก เฮาทาแต่เฮา
เฮาทาแต่เฮา